กราบสวัสดีครับทุกท่าน ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ข้อที่ 29 ครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่มีหน่วยเป็นอินนะครับ มีหน่วยเป็นหน่วยอังกฤษ หรือหน่วยผู้ดีของพวกเรา ก็ขอเรียนทุกท่านว่าครับ ข้อนี้ก็ไม่ยาก แต่ถามทุกอย่าง พยายามแบ่งรูปให้ชัด รูปสมมาตรเนี่ยเห็นไหมสับพาโป๊ะลงไปครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก สับพาโป๊ะลงไปนี่แน่นอนคือการหา moment of inertia of พื้นที่ของไอตัวแกน y ไม่มีปัญหาแล้ว เนื่องจากความสมมาตร แต่ประเด็นก็คือว่า โจทย์ต้องการหาไอตัว x prime กับตัว x ด้วย ลักษณะอย่างนี้เราต้องวิเคราะห์ว่า แล้วไอตัว x prime เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนล่ะฮะ ด้วยความชาญฉลาดและเฉลียวฉลาดของเรา เราเปิดแกนออกมาครับผม เราแบ่งรูปออกมาเป็นรูป ตั้งนะครับ เป็นรูปเขาเรียกอะไรนะครับ กระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ ที่นั่งนะครับผม เป็นรูปออกมาในลักษณะนี้ โอเคล่ะ ด้วยความสมมาตรครับทุกท่าน ความสมมาตรทุกท่านก็จะเห็นว่า ไอ้ชิ้นสองชิ้นนี้มีค่าเท่ากัน อย่างไรก็แล้วแต่ วาดรูปออกมาเสร็จอย่าเพิ่งถึงดูความสมมาตรเลย วิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าจุด centroid อยู่ตรงไหน กลางของตัวยาว กลางของด้านกว้างได้มาแล้วนะครับผม ของรูปสี่เหลี่ยม กลางของด้านยาวผ่าครึ่ง กลางของกว้างผ่าครึ่ง เสร็จสับครับ ก็ไปพิจารณาว่า เฮ้ย ไอระยะในแนวแกน y prime นี่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ อยู่บริเวณนี้แหละนะครับผม อยู่บริเวณนี้แหละ เราต้องหา y prime ออกมา คือระยะที่วัดจากด้านบนลงมาหาตัว centroid ตัว centroid สำคัญถูกต้องไหม โจทย์ต้องการให้ทุกท่านนั้น พิจารณาถึงความเหมาะสมในการหา moment of inertia เราเลยพยายามหาว่า แล้วไอ้ตัว composite ของเราเนี่ย ไอ้ตัว centroid เนี่ยมันห่างกันกับตัว centroid แนวแกนที่โจทย์ต้องการมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เราก็ค่อยๆหาไป คนไหนจะชอบใส่ไอ้ตัวนี้เลยก็ได้นะ ดังนั้นผมก็เริ่มเลยแล้วกันว่า ไอ้จากวัดจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยถึง centroid ของก้อนด้านบน มันหนา 2 แสดงว่าตัวนี้ก็มีแค่ 1 นะครับ มีค่าเท่ากันกับ 1 ไอ้ตัวด้านบนวิ่งเข้าไปหา centroid ตัวด้านล่าง จากนี่ถึงนี่คือ 2 อันนี้ผ่าครึ่ง แสดงว่านี่เหลือแค่ 2 2บวก2ก็กลายเป็น 4 ครับ โอเคนะครับ กลายเป็น 4 โอเคละ ดังนั้นเราก็หา y prime ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็เริ่มเลยว่า ไอ้ y เนี่ย y prime มีค่าเท่ากับไอ้ตัวซิกมาเอา y ไปคูณกันกับ a ของแต่ละตัวแล้วก็พิจารณาพื้นที่ของเขา แต่ละตัวนี่ก็มีค่าเท่ากันกับตัว y prime ของตัวแรกก็คือวัดลงมามีค่าเท่ากันกับ 1 ครับ พื้นที่ของตัวชิ้นแรกก็คือก็6คูณ2ครับ6คูณ2ครับ6คูณ2ครับ ไปบวกครับ 2 ตัว นะครับไปบวก2ตัวพื้นที่ของเขาก็คือกว้างคูณยาวหนาครับโจทย์บอกมา1ครับทุกท่านครับก็คือกลายเป็น4คูณ1ครับผม2ตัวครับ พื้นที่4คูณ1ระยะทางที่วิ่งลงมาตัวนี้คือ4ครับ2ตัวนี้คือ2ชิ้นนะตัวนี้ก็พื้นที่ก็4คูณ1ครับทุกท่าน พิจารณาออกมาได้ y พามมีค่าเท่ากับ 2.20 หน่วยออกมาเป็นอินได้ออกมาแล้วฮะตัวแรก นี่คือคำตอบแรกของเรา ตัวต่อมาที่เราควรพิจารณาต่อนะครับพิจารณาต่อไปก็คือว่า แล้ว i รอบจุด centroid นี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ i รอบจุด centroid มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เริ่มเลยครับผมงวดนี้ไม่เขียนเป็นตารางนะครับงวดนี้ไม่เขียนเป็นตารางแล้วนะครับงวดนี้ใส่เลยเราเชี่ยวชาญแล้วข้อนี้เป็นข้อที่ น่าจะข้อไกลแล้วนะครับก็เริ่มเลยว่า ไอ้ ix prime เนี่ยนะครับ ix prime เนี่ยนะครับ ก็ว่าไอ้ i ของตัว x prime ก็มีค่าเท่ากับชิ้นแรก1ส่วน12มีตัวหนึ่งกำลัง1นะครับมีตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งกำลัง3ไม่เอาลบก่อนลบก่อนลบก่อนนะครับมีตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งยกกำลัง3ไปบวกกับเนื่องจากไอตัว centroid ไม่ผ่านกันกับแนวที่โจทย์ต้องการดังนั้นก็ต้องบวกเกี่ยวกับพื้นที่ของเขานะครับพื้นที่ก็คือ6คูณ2และก็ระยะห่างยกกำลัง2วิเคราะห์ครับ แกนนะครับอยู่บริเวณนี้แสดงว่าตัวที่ยกกำลัง3คือตัวตั้งฉากคือความหนาของเขานั่นก็คือตัวที่เป็น2และก็ตัวที่ขนานกับแกนครับก็คือ6หลังจากนั้นก็ไปพิจารณาว่าระยะห่างจากเซนทรอยของเขาถึงแกนมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ วัดลงมาแค่นี้คือ1แสดงว่าวัดทั้งหมดเนี่ยคือ 2.2 ดังนั้นมันเลยกลายเป็นระยะก็คือ 2.2 ลบ 1 ครับทุกท่าน ได้มาแล้ว1ชิ้น ไปบวกกับไอ้ตัว2ชิ้นนี้ก็ให้เป็น2ครับ ตีปีกกายยาวขึ้น1ส่วน12ครับ1ส่วน12ไปบวกกับ อันนึงกำลัง1อันนึงกำลัง3พื้นที่ก็คือ4คูณ1และก็อยู่ระยะยกกำลัง2วิเคราะห์ครับ ตัวไหนบ้างที่ยกกำลัง1ตัวไหนที่ยกกำลัง2ลากแกนดูครับ ตัวที่ยกกำลัง1คือตัวขนานตัวยกกำลัง3ตัวยกกำลัง3คือตัวที่ตั้งฉาก วิเคราะห์มาก็ได้กลายเป็นความหนา1กับตัวนี้เป็น4ก็กลายเป็น3แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับว่า แล้วแกนเนี่ยมันห่างนะครับมันห่างถึงแกนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วัดลงมาทั้งหมด 4 แต่วัดออกมาถึงตัวสีเขียวแค่ 2.2 แสดงว่าความห่างของ centroid ของทั้งสองตัวห่างจาก ไอตัว centroid ของวัสดุเนี่ยแกนสีเขียวเนี่ยของเราเนี่ย x prime ก็คือ 4 ครับ แต่ว่าลบ 2.2 ทั้งหมดยกกำลังสอง พิจารณากดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วครับทุกท่าน กดเครื่องคิดเลข ทุกท่านก็กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้คำตอบออกมาว่า ไอ i ตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ 57.9 อิน ยกกำลัง4ครับ ไม่มีปัญหา ตัวต่อมาครับที่ผมอยากจะพิจารณาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะใครไม่ทันกดเครื่องคิดเลขอยู่วางก่อนนะครับกดเครื่องคิดเลขก็กด stop แล้วก็ทำดูก่อนนะครับตัวต่อมาผมให้เป็น ix ครับ ix นี่แกน x ทุกท่านเห็นไหมฮะมันคือแกนด้านบนอยู่ปริ่มพอดีครับผมคือแกนด้านบนอยู่ปริ่มพอดี ดังนั้นเวลาเราพิจารณาไอตัว ix ก็เหมือนกันครับเห็นไหมมันไม่มี centroid ตัวไหนเลย มันไม่ผ่านจุด centroid ตัวไหนเลยก็ต้องคิดถึง i ที่จุด centroid บวกกับ ad ยกกำลังสอง พิจารณาต่อ ก็เหมือนเดิมแหละครับตัวเดิมก็ตัวข้างบนคือ1ส่วนนะครับ ก็คือ1ส่วน12ชิ้นแรกนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมก็6 2ยกกำลัง3และก็ไปบวกกับพื้นที่ กว้างคูณยาว6คูณ2แต่ตัวนี้ครับคือตัวที่สำคัญ ตัวนี้ยกกำลังสองตัวนี้เหมือนเดิมนะครับพิจารณาผ่านตัว centroid พิจารณาเหมือนเดิม เห็นไหม ไอตัว x อยู่บริเวณนี้ครับแสดงว่ามันห่างกันนะครับมันห่างกันมันวิ่งขึ้นไปก็คือ1ครับ ฐานนะมันคือ1ยกกำลังสอง ไปบวกกับไอตัว2ตัวด้านล่างครับ ไปบวกกับ2ตัวด้านล่างคือ1ส่วน12ครับ อันหนึ่งกำลัง1อีกอันหนึ่งกำลัง3ก็พิจารณาไหมฮะ พิจารณาหน่อยก็ได้ก็นี่ปั๊บกำลัง1ก็คือขนานกำลัง3ก็คือตั้งฉากก็คือ1กับ4ยกกำลัง3ตัวที่สำคัญคือตัวพื้นที่4คูณ1และไปคูณอยู่กับอะไรสักอย่างนะครับและยกกำลัง2วิเคราะห์ครับ ก็รู้บอกว่า จากนี่ถึงแกนสีเขียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าวัดลงมา จากนี่ถึงแกนข้างบนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านครับ มันก็มีค่าให้เราเห็นอยู่จะๆอยู่แล้วมันก็คือ4ครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น4ง่ายไหม ง่ายนะครับการกำหนดจุดอ้างอิงที่เหมาะสมจะทำให้การคำนวณของเราง่ายขึ้น ดังนั้นคำตอบออกมาครับ ix ของเราก็มีค่าเท่ากันกับจับบวกกันให้เสร็จก่อนนะมีค่าเท่ากันกับ155อิน กำลัง4ครับ เท่านั้นเนี่ยพอครับ โจทย์ถามอีกตัวหนึ่ง โจทย์ถามอีกตัวนี้โจทย์ถามว่า iy มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ IY ครับทุกท่าน I ที่แกน y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ I ที่แกน y นี่ก็ง่ายอีกแล้วครับก็มีอยู่2ชิ้น มีอยู่3ชิ้นก็ได้นะครับ มีอยู่ชิ้นนี้นะครับแล้วก็2ชิ้นด้านข้าง ก็พิจารณาครับตัว y คือตัวเสียบลงตรงกลางพอดี เห็นไหม ตัว y คือตัวที่เสียบลงตรงกลางพอดีดังนั้นจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งทุกท่านจะเห็นว่า iy เสียบลงตรงกลางพอดีแสดงว่าชิ้นนี้ไม่ต้องพิจารณาในลักษณะแกนขนานหรือไม่ต้องบวก AD ยกกำลังสอง โอเคครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น1ส่วน12เอาชิ้นแรกก่อนนะครับเอาชิ้นแรกก่อนเอาชิ้นเดิมที่เราขึ้นก่อนครั้งแรกเลย มีอะไรกำลัง1อีกตัวหนึ่งมีอะไรเอ่ยกำลัง3ก็พิจารณาเสียบโป๊ะลงไปตัวกำลัง3คือตัวตั้งฉากคือ6ตัวกำลัง1ก็คือ2ไปบวกอยู่กับ2ครับเศษ1ส่วน12ครับทุกท่าน มีตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งกำลัง3และก็ต้องไปบวกกับนะครับ ไปบวกกับ AD ยกกำลัง2 A ก็คือ1คูณ4ครับระยะห่างยกกำลัง2วิเคราะห์ครับ เสียบผ่ากลางโป๊ะตัวยกกำลัง1คือด้านของเขามันคือตัว4ครับ มันคือตัว4คราวนี้ไปพิจารณาต่อว่า แล้วไอ้ตัวที่ยกกำลัง3ก็คือตัวที่ตั้งฉากกับเขามันก็คือ1ครับ ระยะห่างที่วิ่งจากนี่ถึงแนวตรงกลาง ระยะห่างที่วิ่งจากนี่ถึงแนวตรงกลางมันก็คือ 1.5 ครับทุกท่าน ดังนั้นเมื่อพิจารณาคำตอบเราก็จะพบว่า คำตอบของเรานะครับจะมีค่าเท่ากับคำตอบเราจะมีค่าเท่ากันกับ 54.7 อินกำลัง4ครับทุกท่านครับ ข้อนี้เราอธิบายเร็วนิดหนึ่งอธิบายเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็ พยายามเข้าใจนะ 1.5 น่าจะพอได้นะครับน่าจะโอเคนะจุดตรงกลางนะครับห่างจากตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์ก็ค่อนข้างบอกมาชัดนะครับว่า จากนี่ถึงนี่นะครับไอ้ 1.5 นี้เนาะนะครับตรงกลาง นี่คือตรงกลางนะครับวิ่งเข้ามา ก็วิเคราะห์กันดูดีๆนะครับผมข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันข้อต่อไปครับสำหรับข้อนี้ข้อ 29 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ